สวัสดีค่ะ แจงสาวบ้านป่ามาอีกแล้วเด้อค่ะ สวัสดีสุคนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ น้องแจงขอตั้งหลักค่ะ จากที่ว่าย่างกายไปนิดนึง ขอถอยมาตั้งหลักเพื่อที่สิมาตั้งกล้องค่ะ พี่น้องค่ะ ลืมตั้งกล้องค่ะแต่ชมเชยธรรมชาติ ลืมไปว่าสิเฮ็ดคลิปค่ะ <laughs> โอ้ยบางเทื่อมันก็ลืมข่าวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าเป้าหมายของแจงคือมาย่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถ้าพอถ้าน้องแจงพ้อคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีเป็นผลพลอยได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป้าหมายของแจงคือว่าแจงปรารถนาที่สิมีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดีค่ะ ก็เลยต้องออกมาซุมื้อค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศร้อนก็ออกมา ถึงแม้ว่าสิมาผู้เดียวก็มา แต่ว่าย่างกายไปกายมาหม้องที่ว่ามาจอบดูๆและแล้วค่ะ การรอคอยมา มาเบิ่งกันพี่น้องก็สิฮู้แล้วล่ะอย่าเว้าหลายยายห่างค่ะ <laughs> ไปค่ะจำกันได้บ่น้อหม้องนี้เนาะน้องแจงก็มาจอบสองสามเที่ยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ถอยค่ะ ถอยเพราะว่า เห็นบ่คะ <laughs> พี่น้องในที่สุด ดอกแรกของหม้องนี้ก็ได้โผล่ดินขึ้นมาแล้วค่ะป๊าดพี่น้องปีนี้เห็ดหม้องนี้มาช้าเด้ค่ะ พี่น้องจ๋าอุ้ยเพิ่นมาช้าแต่ว่าเพิ่นก็ดอกงามอลังการงานสร้างค่ะ พี่น้องคือเก่าค่ะ ดอกตุมๆเลยค่ะ พี่น้อง ดอกตูมแล้วก็ดอกสมบูรณ์คักค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ยเนาะคือเก่าค่ะ เขามาเกิดผิดที่ก็บ่แม่นผิดที่ดอกว่าหม้องที่เขาเคยเกิดเนาะแต่ว่าคนเพิ่นดันมาฉีดยาฆ่าหญ้าข้างทางเนาะค่ะเนาะดังนั้นน้องแจงคือเก่าค่ะบ่เก็บบ่แม่นว่าเล่นโตอีหยังเด้ค่ะ พี่น้องค่ะมันบ่กล้ากินค่ะ เพราะว่าแจงฮู้ว่าหม้องนี้เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้ามาหลายปีเนาะค่ะเห็ดนี่ก็แปลกเนาะหม้องใดมียาฆ่าหญ้านี่เขาคือมักเด้อพี่น้องจ้ะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะโอ้ยงามแฮงขอจับหน่อยนะที่รักอุ้ยดอกแน่นงามคักขอจับหน่อยนะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะ แพร่เชื้อนะ ปีหน้าปีหน้าเกิดขึ้นมาให้กินเยอะๆนะ เกิดตรงเทลนะไม่ใช่เกิดตรงนี้ <laughs> อีกมุมหนึ่งนะคะ เอาค่ะเฮาไปเฮาไปหมั่งหมั่งที่แจง อยากไปเนาะค่ะเนาะหมั่งที่แจงต้องการที่สิไป <laughs> ว่าจั่งใดคือโอ๊ยตาย อากาศมันร้อนค่ะ ก็เลยสับสนเอาล่ะค่ะ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อเนาะค่ะเนาะโอ๊ยดอกงามแฮงพี่น้องจ๋าเบิ่งดูล่ะ พี่น้องเบิ่งขาเขา ขาเขานี่ก็ ขาเข้าในใหญ่แน่นปึ๊กเลยค่ะ โอ้ยดอกนี่นี่เป็นเสื้อเห็ดได้อย่างดีเลยค่ะ ไปค่ะ ไปตอนเนาะค่ะเนาะเพื่อฟุก อืม พุ่นนะเพื่อฟุกว่าซานว่ะ ค่ะพี่น้อง ได้เห็นเห็ดคุณชายดอกใหญ่ๆงามๆซ้ำนี่แจงกะ โอ้ยมีความสุขแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าสิบ่ ถึงแม้ว่า สิพ้อบ่หลายแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ ให้แจงดีใจแล้วก็มีความสุขฟินแล้วค่ะพี่น้อง มีบ่น้อเนาะ มีอะไรให้น่าตื่นเต้นไหมนะ พี่น้อง เทียก่อนแจงมาแจงพ้อเห็ดดอกนี่ล่ะ แจงปล่อยเขาเป็นเชื้อค่ะ เห็นบ่ เขาเน่าแล้ว อืม เขาเน่าเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็สิเกิดขึ้นมาอีก ปีหน้านี่กะ ตามเทรลนี่ก็สิมีเห็ดคุณชาย ให้แจงได้เก็บหลายกว่าเก่าอีก เนี่ย เขาเกิด เขาเกิดขึ้นมาใหม่ไปนอปกตินี่เขาสิเกิดซ้ำเด้ค่ะ นี่ โอ้ยเนาะ <laughs> ทุ่มเทเหลือเกิน กับการหาเห็ดนี่ก็ได้ เอาละค่ะ ถ้าน้องแจงหันกล้องไว้กับกราบขออภัยด้วยค่ะ นี่อย่างโลนเนาะบานนี่ เสียงอีหยังโลนบุค่ะ อืม แต่ว่ามื้อนี้แดดออกบ่เป็นหยังค่ะ มีแดด เดี๋ยวแจงย่างเบิ่งจากข้าวก่อนเด้อค่ะ ว่า มันสิมีอีกบ่ ถ้ามีเดี๋ยวแจงเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อ นี่แจงกับพ่อ ข้าวควันนี่ค่ะ แจงพ่อสองดอกอยู่นี่เห็นบ่ เขาเน่าแล้วแต่ว่าสองดอกนี่ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด โอ้ยขอให้พ่อท้ออยากกินแจ่วเห็ดคุณทรายอยากกินแจ่วเห็ดแล้ว ไปค่ะไป พี่น้องค่ะ ย่างไปย่างมากลับมาพ้อเห็ด อันนี้เป็นเห็ด เห็ดกอเนาะเห็นเขาเจ้าว่าเห็ดกอ อืม เนี่ยค่ะ เห็ดกอ น้องแจงก็เห็นสองดอกสามดอกแม่ อันนี้ อันนี้แห้งแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็มีดอกนี่ดอกหนึ่งโอ้ เนี่ยนะคะ สามดอกพี่น้อง อืม เห็ดกอ อ้าว อุ้ย อ้าวเฮาไปต่อค่ะ วัตถุประสงค์คือเห็ดคุณชายเด้อค่ะเด้อ สิมีบ่ อยากกินเห็ดคุณชายแหละอยากกินแจ่วเห็ดค่ะ